ยางกับมานั่งยางกับมา โอ้สวดทรงวงเอวเนี่ยนี่มาซอยด้วยใจนะพี่น้องบ่จ่ายพ่อบาทบ่ได้เอาเงินพ่อบาท ใครจิตอะไรเห็นติ๊บเด้อเสียต้นเด้อมาให้ติ๊บน้องเด้อ
ยกที่หนึ่งครับ โอ้ยลูกถือว่านี่ระวังกันเนาะ
เราอยากสั่งสีสันเราอะ
ครับผม
น้องน้ำหวานครับ
น้ำหวานกับน้องน้ำปลาบอก
กับน้องปลา
อ๋อน้องปลาไม่ใช่น้ำปลานะโอเค ยกที่หนึ่งครับ3 ยกนะครับ อัดกันเต็มที่ครับ
ผู้ใหญ่วันนี้เรามีแนวแปลกๆให้พี่น้อง เอา โดนแล้วเอา ปักเพชรโอ้โหเอา
แรกเป็นแรกครับ
ไม่เจอไป แม่แดงนี่จากโคกจานครับ
ยกที่หนึ่งครับ3 ยกนะครับ ต่อกันที่3 ยกครับ มุมแดงนี่ เราคือว่าบุญใหญ่999นะครับ ว่ามุมนะครับ วัดกันที่ใจ
มาแล้วน้องน้ำหวานครับ สัดส่วนก็34 24 35สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหม เอา ผู้ใหญ่มาในมีของแปลกๆสวยๆมาให้ชมครับ
เอาสองต่อครับ มุมแดงนี่เจริญทรัพย์ ทีมงานราชันเพียงแจ่ม น้ำเงินเขียวเสวย สองเขยผมปูน้อย นะครับ
ออกได้ออกครับ
3 ยก3 ยก ถือว่าคัดไก่คัดไก่ครับคัดไก่ ยกสองนะครับ เอานะครับยกสอง มันอยู่ที่ใจครับแม่กลางวันที่สาดน้ำกลางคืนที่สาดเพชร มันขึ้นอยู่ว่าใครเล่นทั้งคืนเล่นทั้งวันนะครับ ลงด้วย ไม่ได้นอนครับ เป็นนักมวยก็ต้องนอนพักผ่อนนะครับผ่อนจะมีสุขนะครับถ้าไม่ได้นอนนี่
3 ยกสุดท้ายครับน้องน้ำหวานครับชูป้ายครับ ผิวขาวหน้าตาน่ารักครับ นี่ เอายกสามยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้าย มุมแดงครับเจริญทรัพย์น้ำเงินเขียวเสวย
โอ้ขวาไปเลยครับเจริญทรัพย์โอ้แทงซ้าย โอ้ซ้ายเหมือนกันเขียวเสวยเอา
มวยคืนนี้ครับตรงคล้ายๆกันนะครับ ก็ถือว่าต้นแก้วมวยไทยแล้วกันนะครับชนกันไป
วิวัฒน์วารินพัฒน์ครับโอ้ขวาไปติดตาม ได้ใหญ่นะเจริญทรัพย์ โอ้ ไม่ว่ายน้ำมาเลยครับลืมตาด้วยลืมตา
หมัด แดง
โอ้ย เข่าลูกนี้ตัวงอยังกับกุ้งครับ เชิดพุกเชิดพุกเอา อยู่ไหนเอ้า ไม่มอง